서연이가 어떻게 하늘에서 엄마한테.
ไว้ตรงโต๊ะ แล้วคราวนี้มันก็กิ้งอะกิ้งแล้วมันก็ตกพื้นแล้วมันก็แตกเปาะ <laughs> หอมจังเลย เรียบร้อยค่ะทุกคน น้ำจิ้มหอมหอม
어, 맛있다. 소스가 맛있어.
โอเค
감사합니다.
주시고 구독해 주셔서 감사합니다. <laughs> 앞으로도 많이 사랑해 주세요.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะซอกับครอบครัวนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามมาตั้งเนิ่นนาน แล้วก็ผู้ติดตามใหม่ที่เพิ่งเข้ามาด้วยค่ะ ตอนนี้ที่ช่อง YouTube นะคะ ยอดผู้ติดตามถึง 2 ล้านคนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่กด Subscribe ให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ มันคือกำลังใจค่ะทุกคน มันคือพลัง มันคือแรงที่จะก้าวเดินต่อไป ทุกคนคือรอยยิ้มนะคะ กำลังใจที่ทุกคนส่งมานะคะ สิ่งทุกอย่างที่อยู่ในแต่ละคลิปนะคะ แต่คือกำลังใจ มันคือความสุข แล้วก็มันคือรอยยิ้มของพวกเรา แล้วมันก็คือพลังใจดีๆ ที่ทำให้เราแบบนะคะ มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป แล้วคือเฮ้ยอยากจะทำนู้นจังเลย คือมันมีพลังใจที่ดีอะค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากตรงนี้จากทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ คลิปวันนี้นะคะ ไม่ใช่คลิปฉลองนะคะ คลิปวันนี้คือทานข้าวกันปกติค่ะ แต่คลิปฉลองอาจจะเป็นคลิป อาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ ก็คือจะถ่ายวันจันทร์ เพราะว่าตั้งใจไว้กับที่บ้าน ว่าเราจะถ่ายคลิปฉลอง2 ล้านผู้ติดตามวันจันทร์ เรามีอะไรทำในวันจันทร์บ้าง ถ่ายวันจันทร์เสร็จแล้วเดี๋ยววันอังคารเราตัดคลิปวันพุธก็คงได้ลงค่ะ เป็นคลิปฉลองผู้ติดตามนะคะ ค่ะ <sighs> ดีใจค่ะ ดีใจนะคะ ทุกคน ดีใจมาก ไม่นึกไม่ฝันว่าตัวเองจะมาถึงขนาดนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปทำไก่ต้มน้ำปลากินกันก่อน ส่วนคลิปฉลองผู้ติดตามนั้นเป็นอาทิตย์หน้านะคะ ทุกคน วันนี้กินข้าวปกติ แต่ว่าอยากจะมาขอบคุณทุกคนล่วงหน้าก่อนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปทำอาหารกันค่ะ ปลาตรงนี้นะคะ มีกอตะไคร้ มีหอมแย้ แล้วก็มี ผักสาระแหน่ค่ะ มีสาระแหน่ แล้วก็ผักแพรว คือเข้ามาตรงจุดนี้ก็คือทำลาบได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปไหนเลยนะคะ นี่มีหมดเลยนะคะ ต้นหอมของเราก็อยู่ตรงมุมนั้นค่ะ ปลูกเป็นผสมกันนะคะเนี่ยมันก็ขึ้นด้วยกันค่ะ มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆกัน มีผักบุ้งกับแก้มด้วยนะคะนี่ต้นมะนาวค่ะ ต้นมะนาวทุกคนน่าจะเคยเห็นตอนนั้นเมื่อก่อนต้นมันจะเล็กๆใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ต้นเดียวกันเลยนะคะ ตอนนี้มันใหญ่แล้วค่ะ มันยังไม่เกิดลูกเลยนะคะซอรออยู่เหมือนกัน รอกินลูกมันค่ะ เอาตะไคร้ค่ะ ส้มตำหมูปิ้งหมูปิ้งส้มตำหมูปิ้งส้มตำหมูปิ้งส้มตำอากาศดีดินดีทุกคนดูเมล็ดหล่นตรงไหนไม่ได้เลยนะคะหล่นเองเกิดเองเลยค่ะ ซอก็มาตามเก็บว้าย รากขาด วันนี้เราจะใช้รากกันนะ นี่ค่ะ เราก็มาตามเก็บไปกินค่ะเกิดแซมไปกับหญ้าเลยค่ะ โอ้ยเกิดดีดี นะสวยนะทุกคนเอ้ย โอเค ต่อมาถอนผักกาดขิวให้แม่ก่อนนะคะผักกาดขิวหมดเลยนะคะทุกคนเนี่ยผักกาดขิวก็คือผักกาดหินนะคะกลิ่นมันจะคล้ายๆกับวาซาบินั่นนะคะกินแล้วมันก็หืนๆจากหน่อยนึง ถอนออกเป็นจุดๆๆๆๆค่ะแล้วพอยิ่งถอนนะคะมันยิ่งห่างเท่าไหร่ใช่ไหมคราวนี้มันก็จะโตเร็วค่ะต้นโตต้นอวบนะคะเราก็จะได้กินทั้งสองช่วงเวลาทั้งต้นเด็กแล้วก็ต้นอวบด้วยค่ะพี่ชินเอาถุงมาฟาดหัวซอหน่อย ดู ย่า
아, ขอโทษค่ะ 아유.
<laughs>
아, 맞네. 그게 맞네.
นี่ซอพูดอยู่ดีๆนะเอาถุงมาฟาดหัวซอสองสามครั้งอ่ะซอเอาคืนแล้วนะ
오빠 약 좀.
อ่ะเร็วๆเร่งมือหน่อย ถอนเร็วๆ
하고 이거 하고 같이 하고 해.
네, 한국 사도 되는데.
เธอ มากับฝน สวยตรงที่เดินตากฝนแม่ยายเป็นคนเคาะกองให้ค่ะนี่ตีกองมาลังตั้ง เอามาร้องเพลงให้ฟังหน่อยเอามาโน้ตเลยโน้ตเลยเฮวายโน้ตเลย
아리시구나 좋 다 귀하다 좋네 우리 서연이 진짜 좋네.
เอ้า เอ้า เอ้าฮันมันหอมมา
<laughs>
โอ้ชมีเซยโยทอทอทอ
어? 더다 서연이가 어떻게 하늘에서 엄마한테 뚝 떨어졌을까요?
เออ เออ
<laughs> 아이, 아이.
เออ เออ
<laughs> 이뻐 죽겠네.
พอ좋아요พอเออ
<laughs>
เออ
이 세상에서 가 장 좋은 사람 우리 서연이 또 있을까?
그만 해.
<laughs>
เออ
어싸 좋다 그래?
옛날 노래 맞아
응.
맞아? 어 좋아요.
<laughs> 이리 주세요.
마 아이고
좋아요?
좋아.
왜냐면 서연이 제가 가장 좋아요.
옛날 노래 좋아요.
그럴 때 서연아 이렇게 하는 거야. 허리 쉬구나 좋다 기와자 좋네 쟤좀 아니 못하리라. 좋아 좋아.
좋아 좋아 좋아.
파치 많아. 파치 친구 많아. 엄마 어떻게? 씨 털어요? 막 갖다 뿌려. 여기 여기 막 나.
엄청 많아.
여기 와 저기 와 이렇게. 작년에 왔던 작성이 죽지도 않고 또 왔네.
ด้วย
ก็
ใส่ตะไคร้ลงไปเลยนะคะ กระเทียม รากผักชี พริกไทยค่ะ ไก่ค่ะ เอาไก่วางเรียงไปเลยนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ใส่ให้มีสีสัน โอเค นิดเดียวพอ น้ำตาลปี๊บค่ะ หรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ปิดฝาได้เลยค่ะ สากซอค่ะ มันหักอะค่ะทุกคน ซอเอาสากเอาวางไว้ตรงโต๊ะ แล้วคราวนี้มันก็กิ้งอะกิ้งแล้วมันก็ตกพื้นแล้วมันก็แตกเปาะ พี่ชินเอากาวมาติดให้ใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ แล้วกาวมันก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิมมันหลุด วันนี้ยังไม่ได้ซื้อนะคะ ขออนุญาตเอามาตำก่อนแล้วกันค่ะ เอามาตำก่อน เดี๋ยวซอซื้อใหม่นะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ เราจะมาตำน้ำจิ้มกันนะคะ เอาพริกขี้หนูด้วยค่ะ เอาออกนิดนึงดีกว่า ใส่กระเทียมค่ะ น้ำจิ้มซอสนะคะ ก็จะใส่ขิงลงไปด้วยค่ะ กินกับไก่ต้มน้ำปลานะ อร่อยเลยแหละ น้ำจิ้มอะค่ะ ใส่ขิงลงไปนิดนึง น้ำตาลโตนดจ้า ไม่มีก็ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำมะนาวค่ะ นี่เปรี้ยวๆนิดนึง ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลากำลังจะหมดพอดีเลย เรียบร้อย น้ำจิ้มไก่ต้มน้ำปลาน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้ยหอม
หอมจัง
หอมจังเลยมีคนพูดตาม
หอมจัง
<laughs> หอมจังเลยเรียบร้อยค่ะทุกคนน้ำจิ้มหอมหอม หอมพริกขี้หนูหอมขิง ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ จิ้มไก่ต้มน้ำปลาอร่อยอร่อยค่ะแล้วก็หอมขิงเล็กน้อยนะคะ เป็น พริกขี้หนูที่ซอแช่แข็งไว้ค่ะ อันนี้ซอก็เอามารวมกับเพื่อนเลย เอาไว้กินช่วงหน้าหนาว เนี่ยค่ะมันก็จะแข็งๆหน่อยนะคะแต่เวลาเอาออกมาตำน้ำพริกเนาะมาทำอาหารก็อร่อยอยู่ค่ะทุกคนได้อยู่ได้อยู่ แช่ฟิตไว้ค่ะ โอ้โหเรียบร้อยทุกคนน่ากินมากเลยค่ะไก่ต้มน้ำปลาจ้า โรยใบผักชีนิดนึงนะคะเพื่อความสวยงาม มีน้ำจิ้มแบบขาหมูด้วยค่ะ ที่บ้านชอบแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเมื่อสักครู่นี้ค่ะโอเคทุกคนกินข้าวกันค่ะ อันนี้คืออาหาร เมนูใหม่นะคะ new menu new menu
요 메뉴 뭐?
엄마 아 빠 여러분 아직 안 먹어요.
메뉴.
네, 맛있어요.
아, 이거 처음 먹었어요?
아?
맛 있 어.
맛있 어.
맛있어.
อร่อยจริงๆลอง
진 짜 맛있어?
음,
먹어볼까?
어, 맛있다. 소스가 맛있어.
ฮ่าฮ่า
음, 얼큰해.
อ้าวลืมอันนี้ต้องแบ่งให้แม่กับพ่อด้วยน้ำจิ้ม
아, 애들 이 맛에 이렇게 잘 먹는구나.
อร่อยไหมคะออกมา
알아요.
อร่อย มีน้ำจิ้มสองรสชาติอันนี้แบว
매웠어.
อันไหน
매워도 괜찮아.
นี่ อายุโบอันนี้เราสองคนครับ ยูลองกินอันนี้ดูอันนี้
이것도 맛있어.
이거 맛있어, 이거 맛있어.
다 맛있어.
ทำมาที่สองมาตามมา
어, 맞아?
เอาเดี๋ยวคุณจาน엄마 없어요.
아,
짠. 엄마 서연 같이 먹어.
괜찮아요. 괜찮아요. 짠 많이 먹어요.
음.
음,
맛있네.
ขอบคุณนะคะ
맛있어요?
맛있어. 국물도 맛있다. 이거 먹어. ปึ๊บแล้วก็국물
음,
국물은 조금 짜.
맞아, 조금 짜.
근데
조금 먹어.
그래야 밥하고 먹는 게 맛있지.
여보พูดถูกอีกเทคหนึ่งกินกับข้าว
여보, 이거 잘라주세요. 아.
ทานข้าวกันค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
네, 알아요, 알아요.
อร่อยไหมคะป้ามาซิโซอร่อย
맛있어? 맛있어. 맛있어.
อร่อย อร่อยไหม
이거 보면 내가 닭다리 다 먹어줘야겠다.
맛있는데?
อะ
여기다가 당면 넣으면 맛있겠다.
ใช่ออกมา똑똑하네요.
어.
하지만 조금.
맞아요.
당면 넣어드려?
밥 조금 넣고 소스 올리고 소스
맛있다. 엄마, 오빠, มา
올리고 국물 조금 넣어.
เดี๋ยวเซยอนทำให้ยาโบหนึ่งครับมา
소스 맛있어.
에이자, 잘 먹어.
내가 당면 넣어줄게. 어, 서연이 다 먹어.
벌써 잠깐만.
엄마 왜 그러지?
엄마, 내가 갔다 올게.
아니, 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 아니.
응.
아니요, 이렇게 걷는 게 나 편해.
이거 이따가 드시면 돼. 보여줘.
เทใส่ผักหน่อยเอาวุ้นเส้นมาใส่ค่ะ กลายเป็นต้มเส้นทันทีเลย อร่อยกว่าเดิมอีก
너무 많아요. 가위 이거 한번 잘라서.
ชึบ
오케이. 됐다. 맛있겠다.
서연 잘라 좋아요.
<laughs> 부끄러워.
더 아우, 서양 거 없으면 서양 거 조금 더 갖다 넣어줄게.
쭉. 엄마 잘라요?
조금. 또 여기 여우 여기.
조금? 오케이.
감사합니다.
어때? 맛있어?
당면 더 넣어줄까, 서연이?
아빠 천천히 기다려, 아빠.
음.
아니? <laughs> 아빠. 좀 기다려, 아빠. ใช่ไหมคะ อร่อยไหมใส่ผักหน่อย
맛있어.
เหมือนกับผักออกมาผักแท็กสุคุณเจมที่ทำให้สุนีใส่อันนี้ด้วย
닭도리탕.
แต่ดูดิทัศน์ไม่ใช่
사연이 좋다고.
방금 찜닭.
그지? 안
찜닭이지.
จิ้มตัก
เหมือนอาหารเกาหลีเหมือนมี
อ๋อใช่ ใช่ใช่ใช่เห็นแม่เคยขายเอามา
맞아요.
อืม
어우, 백신 맞은 팔이 내 팔이 아니야.
이제 오늘까지 아프면 내일 안 아플 건데.
นะคะก็อยากจะให้พ่อกับแม่นะคะพ่อกับแม่ก็อยากจะพ่อกับแม่แล้วก็สามีนะคะพี่ชินอยากจะขอบคุณทุกคนด้วยเหมือนกันนะคะที่วันนี้ที่ช่อง YouTube มีคนติดตามถึง2ล้านผู้ติดตามแล้วนะคะเดี๋ยวให้ออกมา먼저 이야기요ออกมาเดี๋ยวป้า
우리 서연이 많이 사랑해 주시고 구독해 주셔서 감사합니다. <laughs> 앞으로도 많이 사랑해 주세요.
ขอบคุณค่ะ
네.
<laughs>
뭐라고?
<laughs> 앞으로 많이
그냥 감사합니다.
예, 앞으로도 많이 많이 구독해 주세요.
사랑해 주세요.
감사합니다.
아, 감사합니다.
ค่ะ
ไม่เก่ง
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
아이고. <laughs>
<laughs> ดีใจค่ะดีใจดีใจมากบ๊ายบาย